ส่งงานครับ ติดตั้งใส่ชุด REVO หกเกียร์ เป็น REVO หก speed แท้ถอดแท้เลย ใส่แทนเลย เราดัดแปลงให้เรียบร้อยทุกอย่างจบ วันนี้เรามาจัดส่งงาน เรามา test รถก่อนส่งลูกค้ากัน เลขไมล์อะไรขึ้นปกติ รอบเครื่องขึ้นปกติ ถ้าใครสนใจมองหา REVO หกเกียร์ใส่ VIGO หรือเป็น REVO ห้าเกียร์อยากใส่เกียร์ REVO หกเกียร์เงี้ย เข้ามาได้เลย หอใหญ่อะไหล่ยนต์ เรา test รถให้หลังติดตั้งทุกคันแน่นอน เราจัดจบครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเข้านิ่มทุกเกียร์ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์สามแล้วนะ เราออกมาถนนใหญ่แล้ว เกียร์สามเข้าสี่ครับ นี่เข้านิ่มเข้าสบายเลย เหมือนรถแบบ standard ออกจากศูนย์เลย นี่เกียร์สามเกียร์สี่เข้านิ่มสบาย เดี๋ยวห้าหกเราลองกัน อันนี้เราใช้ความเร็วเลยนะ เกียร์สี่นะครับแปดสิบขึ้นเกียร์ห้าครับ นี่เข้านิ่มไม่มีติดไม่มีขัดอะไรครับพี่เข้าได้ปกติเลย รอบเครื่องต่ำด้วยดูไม่เกิน สองพัน รอบเลย อันนี้เราลากเกียร์ห้าอยู่นะ เดี๋ยวพอใส่หกปุ๊บนี่ เป็นไง รอบเครื่องลงมาพันห้าลากถึงร้อยก็ไม่เกิน สองพัน รอบเครื่องต่ำลงประหยัดน้ำมันขึ้นแน่นอน ใครมองหาเกียร์แท้ถอด ใส่รถแปลงห้าเกียร์เป็นหกเกียร์ สอบถามเข้ามาได้เลยครับพี่เป็นรุ่นไหนแจ้งเข้ามาได้เลย เราจัดให้จบทุกคันครับ